อันนี้คืออะไร อ๋อ ยางลบไง ตายแล้วน่ารักจะดู หืม มิดได้ต้องสี่ก้อนน่ะ
ดูดิ
อันนี้คืออะไร โอ้ แท่งเบ้อเริ่มเลย เป็น eraser นะ มันเป็นยางลบนะ
ใช่
เอาไหม
เอา
เอาไหมเอาไหมน้องเลือกเอง น้องเลือกเอง
อันนี้นี่เลย
เอาเลยเนาะ แล้วก็มีดินสอ เอาไปแพ็คหนึ่ง เพราะว่าเราต้องใช้เนาะ อันนี้คืออะไร
กบเหลา
กบเหลา อ๋อ กบเหลาดินสอ อันเก่าพังแล้วเหรอ อันนี้ก็ยังลบเนี่ยชยาดูดิ แต่ว่ามัน มันลบได้ทั้งอันเลยเหรอ หรือว่าลบแค่ตรงไหนอะ
ลบหลายอันเลย
ทั้งอันเลย โห เจ๋งอะ ไม่น่ารักจัง อันนี้กล่องข้าว
ลายนี้ที่คือ
กล่องข้าวอ้วนๆเลย มันน่าจะเป็นสองชั้นใช่ไหมข้างใน น่ารัก โอ้โห ร้านใหญ่มาก น้องนำไปเลย สาขาใหม่ใหญ่กว่าเดิมมากเลย อุ๊ย อันนี้น่ารัก โอ้โห พวงกุญแจจ้า อุ๊ย ขายาวมากเลย
ยืดแขนได้
ตัวอะไรอ่ะ หน้าตาตลกจัง อันนี้น้องเป็ด
เดียว
อุ้ยตายหล่นแม่ อันนี้ก็ดีนะ ชายามันก็เป็นกระเป๋าตังค์ด้วย
อันนี้ก็ซื้อไปแล้ว
ก็พวงกุญแจเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมุมตกแต่งบ้านใช่ไหม โอ้ยสวย อันนี้โซนตกแต่งบ้านนะคะ ดอกไม้ปลอมสวยมาก อุ้ยอันนี้น่ารักจังอ่ะ สวยนะ เรื่องนี้อะไรน่ารักจัง อุ้ย เพนกวิน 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 ยี่สิบเก้าบาท เนี่ยมีตัวอย่างด้วยชายาดูนี่ อุ้ย ตัวนี้น่ารักชายาดูไดโนเสาร์คอยาว เนี่ยที่เราชอบอ่ะ แล้วก็นี่ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ น่ารักดูดิ น่ารักจังอ่ะ เฟรนช์ฟราย นี่ไงไดโนเสาร์เอ้ย นี่ตัวอะไร แมวน้ำเหรอ อุงอุงปะ อุงไหม อุงไหม
หมา
หมา
ถ้าเป็นโอกาสหน้าหลุดอะ
นี่ตัวอะไร
ถ้าปิดเอาออก
น้ำมีอวกาศ ดูยากเหมือนกันนะ
ซื้อเสร็จแล้วค่ะ
บาย เสร็จเรียบร้อย เสียตังค์แล้วสบายใจ